OverTopup สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ราคาถูกปลอดภัยไม่มี refund มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คน และที่สำคัญทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเปิดมานานกว่า 5 ปีไม่มีประวัติลูกค้าเคยโดนโกง เติมง่ายๆเพียงแค่กดที่ลิงก์ด้านล่างนะครับไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็เติมได้นะครับไปจัดกันเลยครับผม Let's go สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับช่อง UkeepUp กันอีกเช่นเคยนะครับสวัสดีนะครับผมจะมาทำการเกรียน Ranking Division 1นะครับผมด้วยการเล่นแผน 5-3-2 นะครับต้องบอกกันนะครับว่าแผนเนี้ยนะครับเป็นแผนที่ เน้นเกมรับเป็นหลักและก็โยนยาวจากแผนของกาเปโรนะครับเป็นการ link up ของโค้ชกาเปโรนะครับต้องบอกกันนะครับว่า link up ตัวนี้ค่อนข้างโกงนะครับถ้าเราไม่เจอคนที่วิ่งปิดตัว link up เป็นนะคือโยนยังไงก็หลุดนะครับแล้วก็เราจะเน้นรับแล้วก็ด้วยการสวนด้วยการโยนยาวอย่างเดียวนะครับสำหรับเกมนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดีที่ได้เจอการเกรียน ranking ของเรา เห็นแผนแล้วรู้สึกแบบเป็นผมฝั่งตรงข้ามผมก็ท้ออ่ะคือมึงไม่บุกเลยเหรอบุกนิดนึงนะได้นิดนึงนะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันใน rank นะครับผมว่าแผนนี้เทคนิคนี้จะเป็นยังไงนะครับน่าเล่นไหมข้อดีข้อเสียโอ้โหคือแบบ ข้อเสียหลักๆเลยนะคือมันต่อบอลยากมากนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่โยนยาวนะครับแล้วก็ถ้าเจอคนบีบเร็วข้างหน้าเล่นไม่ได้นะครับเพราะว่ามันไม่มีตัวเชื่อมบอลแล้วก็ไม่มีตัวแบบ คอยเชื่อมแดนกลางเนาะปีกไอ CF 2ตัวมันเล่นด้วยกันแค่2คนมันเล่นยากมากนะครับผมไปครับผมเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเกมนี้ ใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับได้เจอเกมมหาอุดนะครับผมไปครับผม let's go ครับนี่ rank ดิวิชั่น1นะครับผมก็ลุยกันเลยครับดิวิชั่น1นี่น่าจะไม่หมูหรอกสำหรับผมคิดว่า เขาน่าจะกันกันเป็นนะครับผมแล้วก็น่าจะเจาะกันได้อยู่ถ้าไม่ใช่คนหัวร้อนนะแบบจ่ายบอลมั่วๆนะส่วนใหญ่แค่ ดึงรอหมุนไปหมุนมาแล้วก็จ่ายมันก็หลุดแล้วนะครับอันนี้เป็นเทคนิคแบบ rank ดิวิชั่น1เขาใช้กันเลยนะครับ มาครับผมจับคู่ติดเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอ้โห เจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมนี่ ยกหนึ่งโป้งครับนี่คือถุงนิ้วนะทุกคนทุกคนจะสงสัยว่าทำไมผมต้องใส่ถุงนิ้วผมเป็นคนเหงื่อออกนิ้วง่ายนะครับถุงนิ้วเนี่ยช่วยให้เรามันเหมือนกับมันก็เหมือนซับน้ำอ่ะแล้วมันก็ไม่เปียกจอนะมันก็จะมาเปียกที่นิ้วแทนแต่ว่ามันบังคับมันยังสัมผัสได้นะครับ ก็แนะนำเนาะใครที่เหงื่อออกมือเยอะๆแบบผมอ่ะซื้อถุงนิ้วมาใช้นะน่าจะดีนะครับ ถ้าใครหาอยู่ก็ผมปักตะกร้าไว้ให้นะครับผมไปครับ ดูฝั่งตรงข้ามหน่อยครับ โอ้โห กลับไปโล่เหมือนกันนะครับน่าจะเป็นแม็กอลิสเตอร์ลิงก์กับ ไอ กองหน้าของยูเวนตุสนะครับ ชื่ออะไรนะ ชื่อวลาโฮวิกนะครับ น่าจะเป็นแม็กอลิสเตอร์ลิงก์กับวลาโฮวิก มาผมนี้ต้อนรับเข้าสู่ในเกมครับผมวันนี้เป็นบ้านของโอบ้านของผมเองด้วยนะครับ AC มิลานปีศาจแดงดำนะครับ สนามขาวๆอย่างนี้นะครับผมเป็นสนามของผมเองนะครับมาผมเปิด บ้านต้อนรับการเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมทีมที่ตบแชมป์โลกมานะครับแชมป์สโมสรโลกนะครับโอ้โคตรโหดมาผมเริ่มเกมฝั่งเราได้เริ่มเคลียร์ก่อนครับปาทริกเวร่าครับคือหลังยาวมาครับดึงรอครับผม อย่างนี้ผมชอบนะคนที่ไม่เข้าบอลพวกแบบนี้นะครับเพราะว่ามันมีพื้นที่ให้ผมได้โยน ขึ้นหน้ามาครับ
He'll be amongst the busiest players out there, doing everything from breaking up play,
ดึงหลอก หนึ่งทีแล้ว fake shot โอ้ fake shot ไม่ออกครับผมช้า มากจังหวะนี้
distributing balls left and right, and of course making all of those surging runs from deep,
จะโดนสวนมาที่แม็กอาเล สเตอร์ครับมันรอ
looking to meet
แล้ววิ่งนี่ไง
that team.
นี่ไง link up โอ้โหมาแล้ว link up โอ้ยเกือบโดน
It is, and not many midfielders score that many goals or are as clinical.
เห็นไหม ต่อให้เราเล่นหลัง 5 หลัง 10นะถ้าเจอ link up ไปมันก็หลุดทั้งนั้นแหละปึ๊บหมุนทีนึงรอพี่โดวิ่งทะลุโอ้ยโอ้โหแม็กกว่าไอ้ฟันไดนะครับ ฟันไดยังเข้ามาแย่งได้ครับสวย ขอคืนบ้างโอ้ผิดตัวครับผมมิว2ตัวแม่งยังจ่ายผิดตัวอีก โอเคทางนู้นสวยแล้วซัดเสาแรก1-0ไปก่อนครับ จากเดมเบเร่นะครับ บอลลงดอร์นะครับผมนี่ นักเตะแชมป์บอลลงดอร์นะครับ 1-0ครับนับ1ก่อนครับจากอุสมานเดมเบเร่นะครับเบเร่เบเร่เบเร่นะครับอ้าวมาลาวิก ทำไรอะ ปึ๊บดึงรอครับ หมุนมาแม็กเลสเตอร์ตามตูดมาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้โดนนะครับอย่างนี้โดนนะครับแล้วซัดเลยโอ้โหนับ2อย่างนี้โดนนะครับผม แผน link up นี่จะชอบมากสำหรับคนที่ไม่เข้าบอลนะครับคือแบบ หมุนหายหมุนหายอ่ะเอาปิดเปิดเกมลุกใส่เลยเหรอ เจาะยังไงเจาะยังไง
Absolutely fuming, and he has every right to be.
เอาละ
You can't win football
ชิปหายแล้ว link up หลุดมาโอ้ย นี่เล่นเกมรับหนึ่งขีดนี่อุดแล้วอุดอีกอุดต่อเลยครับโอ้โห
Well, that's really winded the opposition.
โคตร เกรียนครับ แผนนี้มา
You can see their manager screaming on the touchline,
หมุนกันมาทางนี้ แล้ว ปึ๊บยกพี่โดเซต
telling his team to calm down,
โอ้ โหเดมเบเล่ครับมันเลยไปหมดเลย
but they'll need to do that pretty quickly. It's composure from here.
อะไรวาลาวิกจะ link up สู้เหรอ link up ดิครับโอ้ออกไม่ทันออกไม่ทันเอื้อจานได้อยู่ สวยเบอร์เกอร์มี่ครับ มาที่เดมฝากแล้วให้พี่โดโอ้โหจังหวะ มันไม่ได้เอ้าจิ้มนี่
Milan are clearly playing a patient game here,
วิ่งผ่านบอล อ้าวสวยงี้เดมเบ เล่อีกลูก
looking to pick out those runners.
เดมเบเล่ไปแล้วยิงเบาๆลูกนี้โอ้โหติดเซฟ โอ้ยเดมเบเล่เกือบแฮตทริกทุกคน
I think he's done great there, both reading it and dealing with it.
เขาแผงโคตร แน่นน่ะ เขาเปิดเกมรุกผมเปิดเกมรับอ่ะ
They've got a healthy number of very tall targets to pick out
มันเกรียน เกินว่ะทุกคนอันนี้ผม พูดตรงนะผมไม่ได้ใช้ บ่อยนะครับผมแค่เอามา
this corner.
ทำคลิปเกรียนเฉยๆนะผมไม่ค่อยชอบเล่นหลังห้านะครับมันไม่สนุกแล้วลูกนี้มง
Raul is there to clear.
พี่แก ก็น่าจะเป็นผู้โชคร้ายนะครับที่โดนหลัง 5สุด
And now a sudden chance to counter.
เกียร์ของผม แล้ววาโลลิกครับต่อบอลมาปา เท
Now it's Vlahovic.
นมาราอูกอนซาเลตครับราอูหมุนอยู่ราอู
It's Alexander-Arnold.
มาที่เทนโดนเบียดครับทีเดียวอยู่ครับ
Just eases him off the ball.
ผม ปึ๊บฝากมาหมุนหนีมาแล้วก็ออกมาให้ที่โยนครับเอ้ย ไรกาด
Whatever he had in mind, that was not caught.
โยนครับไหน วะ แล้วยิงไกลลูกนี้ ตบเป็นบอลเล่อะไรกู
Well, the keeper seemed to go into study mode then, and he's read it beautifully.
ปึ๊บ ไหน หมุนหนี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 แล้ว วิ่งแล้ว โอ้โหแม่งเอ้ยชอบติดหลอดม่วง
Oh, he's had it taken off him. McAllister.
เดมเบเล่ถือวิ่งช้า อยู่นะครับเพราะว่าจังหวะได้อาจจะไม่เพราะแผนนะผมว่า
Milan heading towards the half-time break. The wind very much in their sails.
เพราะปกติแผนที่ผมเล่น หน้าสามมันขึ้นไวกว่านี้โอ้ยยิงเลยเหรอ เจาะไม่ได้ต้องยิงไกลอย่างเดียวทุก คนโอ้โหแผนอย่างเกรียนอะ
And he was there to get a vital touch. Yeah, he was well placed to deal with that.
เกรียนจัดๆนะครับทุกคน มาครับจะเป็นลูกตั้งเตะเนี่ยผมจะโดนลูกพวกนี้แหละเพราะว่าหลังห้ามันก็เอาไม่อยู่นะครับเพราะว่ามันเป็นลูกตั้งเตะเนาะมันเข้าหัวอย่างนี้ก็โดนเหมือนกันเกือบไปเกือบไป
Decent attempt, but
สายยาวให้พี่โด ครับพี่โด
quite good enough.
พักมาลูกนี้ เอาได้อยู่ครับสวยดิ
Ended up in no man's land.
ปุ๊บดึงล้อหมุนกันมาหมุนทางแทงช่องให้พี่โด โอ้โหมันเยอะเยอะ
Now here's a good battle, bicep to bicep.
มันไม่ได้เยอะนะครับมันมีกันอยู่2คนนะข้างหน้านะ ครับ
Really well to win the ball there.
Two added minutes has been indicated.
เข้ากลางมา เดม ฝาก โอ้โหได้อยู่เดม นี่คือความขยันของพ่อหนุ่ม
Rijkaard
hard work นะครับ
has created one goal already.
พ่อหนุ่มทำงานหนักหมุนหนีเข้าในแล้วพี่โดอุ้ยจ้า
He's found the post. And the half-time whistle goes.
แม็กไกวแม็กไกว อีก
For the first 45 minutes.
แม็กไกว
Well, Peter, 2-0.
แม็กไกว
Faced with the choice of just trying to see it
ปานได นะครับแม่ง ยังตามมาจิ้มได้นะโอ้โห
out or forcing the issue even further.
Just a quick announcement.
I'd always be
แผนโคตรมหาอุดอะแผนโคตรเกรียนอะแล้วฝั่งตรงข้ามคือแบบ
go
Please watch the
especially with a full
โอ้โหถ้าเกิดไม่โยนให้วลาโฮวิกอะแทบจะไม่หลุดเลยนะครับทุกคน เกรียนเกินนะ
Milan are heading into the break, very happy with how it's gone so far.
ครับผมแล้วผมกด เกมรับด้วยนะ1 ขีด เออว้าวทำไมมันสวนกลับช้านะเพราะผมกดเกมรับ1ขีดนี่ว่า โคตรเกรียน แต่พูดตรงว่าตรงกลางมันหายนะครับ ตรงกลางมันหายไปนะครับ ไม่ได้เอาพวก ไอ ตัวฟอสเทสลงมาด้วยนะครับ ครึ่งหลังนี้ ตัวฟอสเทสนี้จะทำประโยชน์ได้มากนะครับเพราะว่า skill มันจะติดครึ่งหลังแล้วก็ขึ้นนำอยู่นะผมนำอยู่ด้วยนะครับแล้วก็ครึ่งเวลาหลังละ ฝั่งตรงข้ามยังไงครับ ต้องเปลี่ยนเทคนิคหรือเปล่านะครับ ต้องเปลี่ยนแผนหรือเปล่าถึงจะเอาผมได้นะครับคือเจาะผมยากมากนะเล่นหน้าคู่นะครับถ้าไม่โยน link up นะ ส่งเป็นทางด้านของบาติสตุตาต่อมแต้มลงมาแล้วก็เป็นทางด้านของเดวิดแบ็คแฮมครับลงมาโยนให้กับทางด้านของ
Wasn't ever going to make it.
ตุตาต่อมแต้ม บาติตุตา
Yeah.
ออกมานี่เลี้ยงหนีมาหนึ่งที แล้วแทงให้
He has found a way through.
วิ่งเดมเบเล่ เต็มดึงรอบหนึ่งที แม่งรู้ทันอีกคิวเอ็น
United and breathe again.
มันไม่วิ่งเข้าบอลมาจิ้มสวยพี่โดเอา
You know, it was an intervention that had to be made.
หมุนหนีเ อ้ยโอ้ โห จ่าย บอลทำไมแค่นั้นมันจ่ายไม่ได้วะนะ
Serious trouble is.
เฮ้ยไอ้ป๊อปเป้
Ambitious ball here.
link up ว่ะไอชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วเป้
To aim it.
ชิบหายแล้วเป้โอ้โหยังคมเนี่ย ดูดิผมโดนลูกอย่างนี้อีกแล้วอ่ะ จะบ้าเลยครับ คือ
There was no getting to that.
มันเป็นลูกที่ แบบ
No getting to it at all.
ไม่ชอบเลยมันชอบจ่ายแบบ เสียบอลน่ะ
Expertly done. Well, it's always that bit tougher for a keeper when the underside of the crossbar is in the way.
ไปครับยังนำอยู่
Well, it's an inspired substitution.
เปลี่ยนใหม่กับยกแผงนะ แทงช่องมา
Terrific move by the boss. That's just as the manager would have seen it, an impact sub.
สวย คลิกไปฟัง ดึงกันมา หมุนหนีโมเมนตัมดิบบิ้งโอ้ โห
United get themselves back into contention.
ฟันไดของฟรีเล่นดีจัด
What a difference a half-time rocket from the manager.
ฟันไดตัวเขียว ตัวนี้น่าจะพลังดีสุดในฟันไดตัวธรรมดานะครับ
This is exactly the response
ตัว feature นะ
he'd be looking Nicely shaped ball, and he was quick to react.
อะไร จิ้ม สวย เขานี่
Well, it's definitely the right attitude and application,
หมุนมาหาแล้วยกลูกนี้
They've got to
เจอกัน เอ้า ประตูกาตยาสเอ้ยโหชื่อ เดโก้นะครับ
Irresistible, them here. A lucky break would certainly help their cause now.
เดโก้คอต ต้า นึกว่าเปลี่ยนเป็นกาตยาสนะปกติไอตัวนี้มันวิ่งออกมานะครับทุกคน
Interception. Well, Peter, just see here how a lot of the attacking players aren't dropping back anymore.
ฝาก กลาง คืน
And that means this one.
สวยเดมแล้วปั่นลูกนี้ มาดิครับไม่เอ้ย
And he is just
ผมไม่ต้องรอลูกฝั่งตรงข้ามพลาดนะครับผมก็จัดเองได้นะครับผมมาดิครับแชมป์โลกนะครับผม
Truly superb. A goal of such supreme quality, composure
เนี่ยมันถอยลูกแรกยังไงก็เปิดไม่หลุดนะ
class.
link up อ่ะ
Well, we could be a little critical of that defence then, but the timing was pretty much perfect.
บอกไว้ก่อนนะครับ ใครที่ แบบพยายามเล่นลูกแรกให้มันหลุด เพราะว่า นักเตะเรามันยืนอยู่ข้างหลังก่อนนะครับฝั่งตรงข้ามก็ยืนอยู่ข้างหลัง
Clinical, just clinical. What a game this is turning out to be for.
บาติ สพลิกมาลูกนี้
Can he finish?
เฮ้ย เย็ดแค่ หันหลังยิงถ้า
And he's quick to snatch it back.
ยาก อย่างนี้โดนอย่างนี้สวย
Oh, he's enjoyed that. He evidently loves the contest.
จัดโอ้โหไม่ถึง ติดนะครับ
Nicely weighted ball.
แลมพาด
Oh, he had to make that, and he did make it.
นู้น จิ้ม
Oh, it's a nice idea.
เฮ้ยแบงค์ครับโอ้โห เฮ้ยเราโดนดักตัวจ่ายแล้วอ่ะสงสัยเราต้องเล่นอย่างอื่นละ
Oh, that miss could really
เราต้องไป
They don't want to be missing too many of those.
ต่อบอลแล้ว มั้งเนี่ยโอ้โหไม่มันปิดตัวจ่ายผม
And that is a little undercooked.
สวย ขึ้น จ่ายอยู่ดิ
Can he get it through?
อะไรแล้วจิ้มโอเค
Oh, that's well spotted.
หลังเยอะขนาดนี้มันจะไปโดนได้ไงครับ มันโดน เฉพาะลูกพลาดเองนั่นแหละนะครับ
Can he spark a counter here? Vieira.
โอ้เนี่ยมัน จะโดนเพราะอย่างนี้แหละ
Oh, easy pickings there.
กูอะจ่ายบอลให้เขา
Just 5 minutes remaining now. Collects into space.
ขอบใจ นี่ไง อย่าเร่งพี่อย่าเร่ง
Dembele with 3 goals to his name.
หลบ แทงช่องนี้ครับ
More.
แล้วพี่ โด
And that could set him on his way.
วิ่ง แซงโอ้โหจ่ายไม่ผ่าน
Slightly better ball would have led to a very different outcome there.
ไม่จ่ายเผื่อไปหน่อย หรอครับ
Well, everything up to the Final pass looked decent. They just couldn't pick out that killer ball.
ปาเถอะ สวยโอเคยังได้อยู่ครับหลังโคตรแน่น
There goes the final whistle.
โอ้เกมนี้คือแบบ
All round, both sides doing their best
ฝั่งตรงข้าม ได้แบบกูจะเจาะยังไงเนี่ยไอชิบหายมันก็แน่นเกินนะครับ
but undeniably better equipped than the other.
โอเคครับผมเป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ
To bask in the accolades
ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมไม่ได้ เล่นแผนนี้บ่อยๆนะผมไม่ค่อยได้ชอบเล่นหลัง
all around.
5 เท่าไหร่นะครับแล้วก็
Thank you for your
แค่เอามาทำคอนเทนต์เฉยๆนะครับผมต้อง
What do you think?
ครับขออภัยฝั่งตรงข้ามที่โดนผมอุดด้วยนะครับแต่ผมบุกสู้นะผมไม่ได้ถ่วงเวลานะครับ
Perfectly.
ก็จบไปที่เรียบร้อยครับ3-1ครับเดมเบเล่ครับ
Letter it would
แฮตทริกนะครับเกมนี้ก็ต้องแบกแหละครับผมเพราะว่าข้างหน้าไม่มีใครเลยจ่ายให้พี่โดก็บอลไม่ค่อยจะถึงนะครับ
It is
แบบมีโอกาสได้ยิงก็โดนฟันไดโดนกองหลังเข้าสกัดซะก่อนนะครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าชอบนะครับกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ก็ ลากันไปก่อนแล้วกันนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับโหคือแผนโคตรเกรียนนะครับแต่ว่า ผมว่ามันเล่นไม่สนุกมันต่อบอลยากมากนะครับมัน โยนอย่างเดียวอะนะครับผมโอเคผมวันนี้ลาไปก่อนครับผมมาเจอคลิปหน้าผมบ๊ายบายสวัสดีครับผม